เดี๋ยวไปดูจุดกำเนิดของมันก่อนนะครับ ก็จะเป็นในศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ มีอีกาสองตัวนะ แล้วปืนมันก็ทำงานนะครับ เป็นรูปหัวคาบุกินะ แล้วก็มีวิญญาณกระดาษนะครับ ลอยมา แล้วมันก็ลอยวนกัน แล้วก็รวมร่างกันนะครับ กลายเป็นโกโก้คัน เอ้ย ไม่ใช่ กลายเป็นปืนฟามาสอันนี้นะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องๆหนูๆกันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Garena FreeFire นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มปืนที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นปืน อี โว นะครับ ปืน ฟามาส อี โว ฟามาส โดมินิกกรินนะครับ ในส่วนของปืนฟามาสนะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมาอธิบายในส่วนของกิจกรรมนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่อัพเข้ามาใหม่นะครับ ร้านค้าแฟนซีนะครับซูเปอร์แฟนตาซีนะ เลือกรางวัลนะครับ มีทั้งหมดหกรางวัลให้เราเลือกนะ แล้วก็สามารถสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกก่อนนะครับผม แต่ผมไม่สุ่มหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเพชรนะครับ ไปสุ่มปืนฟามาสเนาะ โอเค ยืนยันเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรมร้านค้าซูเปอร์แฟนตาซีนะ สุ่มเก้าเพชรนะครับ แล้วก็แบบโบนัสสิบสี่เพชรนะ แบบพิเศษนะครับผม ของรางวัลก็ตามที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นะ เป็นในส่วนของชุดผู้ชายนะครับ แวมไพร์นะ เป็นชุดแวมไพร์นะครับ โคตรเท่เลยนะ และเราก็มาดูในส่วนของหอคอยเฮอริเคนนะครับ เป็นรูปสายฟ้าเนาะ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยเหลือระยะเวลาอีกแค่ไม่ถึงหนึ่งวันนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เราก็ต้องเก็บโทเค็นนะครับ ให้ครบห้าเนาะ ห้าโทเค็นนะครับ เพื่อเอามาแลกชุดนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องทำการสุ่มนะ เสียเพชรอีกแล้วนะ กิจกรรมเสียเพชร ไปดูในส่วนอื่นดีกว่า วันนี้เป็นส่วนของวันที่ สิบเก้า นะครับ กิจกรรมครบ สิบ หยิบท่าฟรี ลงเล่นให้ครบ สิบ รอบนะครับ เพื่อรับท่าทางไปเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของท่านี้นะครับ Switching Step นะฮะ เท่มากเลยนะครับ อันนี้สายฟรีมาทำกันนะครับผม เล่นแค่สิบรอบนะครับ ก็รับท่าทางฟรีไปได้เลยนะ แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของกิจกรรมเติมเงินนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับผม เป็นในส่วนของกิจกรรมเติมเพชรนะครับ เติมครบได้ถึงสองนะ คอลเลกชันซามูไรแดงเดือดนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของบอร์ดโดมินิกกรินนะครับผม โลกใบนี้มันก็แบบนี้แหละ นี่ โคตรเท่นะครับ เป็นเอฟเฟกต์แบบซามูไรนะ แล้วก็เหมือนวิญญาณนะครับผม จะต้องเติมเพชรนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ ก็จะได้บอร์ดนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับ Possessed Warrior นะครับผม กวัดแกว่งดาบแห่งดวงวิญญาณนะ โคตรเท่นะครับ เป็นท่าที่เท่มากนะ เป็นเหมือนเรามีสแตนอยู่ข้างหลังนะครับผม แล้วก็ชิ่งนะ สุดยอด สำหรับท่าทางนี้เนี่ยก็เติมเพชรนะครับ แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ ก็ได้ท่าทางฟรีมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมเพชรก่อนนะครับผม เพื่อเอาท่าทางนี้นะ ก็จัดไปเลยนะฮะ
A few minutes later.
โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของท่าทางนะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะ ตอนนี้เพชรเข้าแล้วนะครับ ไปดูก่อน เข้ามาที่ท่าทางนะครับ ไหนท่าใหม่สิ นี่ไง Possessed Warrior นะครับ โคตรเท่เลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของบอร์ดนะครับ โดมินิกกรีนนะ อันนี้นะครับ เป็นลายวิญญาณนะครับผม โคตรเท่เลยนะ แล้วผมก็มีตั๋วไดมอนด์อยู่สามใบเนาะ เดี๋ยวจะลองทำการสุ่มนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสุ่มปืนฟาร์มาสนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มตู้ไดมอนด์สักสามใบเล่นๆก่อนแล้วกันนะ ไป มาไหม ไม่มานะครับ เป็นวูฟล่านะ มาไหม ไม่มานะครับ ไปทีนึงครับ เฮ้ย เฮ้ย สามใบครับทุกคน อยู่ดีๆมันก็มา เฮ้ย ผมพูดดังไม่ได้นะ ตอนนี้ โอ้โห อยู่ดีๆก็มานะครับผม สุดยอดไปเลยนะ เป็นในชุดของแวมไพร์นะครับ ชุดผู้หญิงนะครับ แวมไพร์มิชชิฟนะ โอ้โห โคตรเท่ พูดเลยนะครับ โอ้ยสุ่มไปแค่สามทีเองอะ มาแล้วนะ สุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของชุดผู้หญิงก่อนนะ ลองเข้าตัวผู้หญิงก่อน แต่งตัวนะครับ นี่นะฮะ อือหือ โคตรเท่ มีเอฟเฟกต์ค้างคาวด้วยนะฮะ โอ้โห สวยมากเลยนะ โอ้ย เราเสียไปแค่สามใบเองอะ เมื่อกี้นี้อะ โอเคครับผม งั้นเราก็ไปดูในส่วนของปืน อี โว กันนะครับ ปืน อี โว ฟามาส โดมินิก กริน นะฮะผม เดี๋ยวไปดูจุดกำเนิดของมันก่อนนะครับ ก็จะเป็นในศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ มีอีกาสองตัวนะ แล้วปืนมันก็ทำงานนะครับ เป็นรูปหัวคาบุกินะ แล้วก็มีวิญญาณ กระดาษนะครับ ลอยมา แล้วมันก็ลอยวนกัน แล้วก็รวมร่างกันนะครับ กลายเป็นโกโก้คัน เอ้ย ไม่ใช่ กลายเป็นปืนฟามาสอันนี้นะ ก็สำหรับตู้นี้นะครับ จะต้องใช้เพชรนะครับ ในการเหมาตู้นะครับ เป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะ ก็เราก็จะสามารถได้ปืนฟามาสนี้มาครอบครองนะฮะผม และก็สำหรับค่า stat ของปืนนะฮะ ก็จะเป็น damage นะครับ บวกสองนะ อัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับ ความเร็ว reload ลบหนึ่งนะ แต่ว่า ability เนี่ย อันนี้ดีมากเลยนะครับ ทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่นะ ก็ถ้าสมมุติศัตรูกำลังวิ่งอยู่นะครับ มันก็จะแรงขึ้นนะ โอ้ยโคตรดีนะครับ พูดเลยนะ อันนี้เป็น หน้าตานะครับของเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลสองนะ แล้วก็อัพเลเวลมาเรื่อยๆเนาะ และอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับ อืม โคตรเท่ เอฟเฟกต์ของปืนเลเวลเจ็ดนะครับผม เป็นในส่วนของท่าทางพิเศษนะ เป็นเหมือนวิญญาณนะครับผม อื้อหือ โคตรเท่นะครับ โอเค แล้วเราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัด ออกไปสองอย่างนะครับ เรียบร้อยนะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เก้าเพชรนะครับผม ไป เปิดไปเลยครับ จะบอกนะ เก้าเพชรมาเลยอ่ะ ไม่ใช่นะครับผม ไปครับ ยี่สิบเก้าเพชรครับผม ยังไม่มานะครับ เป็นในส่วนของกล่องปืนนะ ไปอีก สี่สิบเก้า เพชรครับผม ได้ในส่วนของกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋ารูปดาบนะ อันนี้นะฮะ เหมือนซองใส่ดาบนะครับผม ไปครับผม เก้าสิบเก้า เพชรนะฮะ ไป เก้าสิบเก้า ก็ยังไม่มานะครับ ได้เป็นผ้าปิดปากสีแดงนะ ลวดลายมังกรนะฮะ โอเค ไปอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผม ไป ได้สกินสัตว์เลี้ยงมานะฮะ ไปอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ไปครับผม ได้ล่มนะครับ ดูทรงแล้วเราต้องเหมาตู้นะฮะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับผมไป อุ๊ย ไม่เหมาครับผม เหลือกล่องศพไว้อันนึงนะ ผมก็จะไม่สุ่มต่อแล้วนะครับผม เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่ามันก็แค่กล่องศพนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร รู้สึกว่าจะไม่คุ้มนะฮะ ก็เอาไว้แค่นี้ละกันเนาะ เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของปืน ฟามาส โดมินิกรินนะฮะ เลเวลหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการอัปเกรดในภายหลังนะครับผม ตอนที่ผมมีเพชรเยอะๆกว่านี้นะ ต้องมาแน่นอน เลเวลเจ็ดอ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมสควอตบีทสักหน่อยนะ รู้สึกว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ เข้าไปดูในโดรนขนส่งนะครับ นี่ไง เป็นในส่วนของมอไซค์สควอตบีทนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ จัดไปเลย เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ ในส่วนของตั๋ว อีโว ได้กล่องปืน เปิดไปเลยครับผม แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะฮะ เรียบร้อย มอเตอร์ไซค์ Purple Left นะ โคตรเท่ ไปขับเท่ๆในแมปนะครับผม สวมใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตั๋วปืนนะครับ สองใบเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับ กับการสุ่มปืน EVO FAMAS นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะ แล้วก็สุ่มตู้ Diamond Royale นะ แล้วก็อธิบายเรื่องกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปทำอะไรนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วครับผม บ๊ายบายจ้า